นี่พันธุ์อ้อยข้อตานะครับ เพาะชำจากข้อตา เราก็จะหยิบขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาใส่ลงไปในดิน
ประมาณ 60 เซนพี่
ประมาณ 60 เซนนะ
พันธุ์ทองชมพูนุชค่ะ เป็นของสำนักงานอ้อยและน้ำตาลทราย
เราได้มาน้อยก็ต้องขยายพันธุ์ด้วยวิธีการนี้ก่อนครับเดี๋ยวปีหน้าเราไม่แจกให้ชาวไร่
งานถนัดใช่ไหม
ถ้าสไตล์เนี้ยคล้ายๆกับสมัยเรียน
ชีวิตเด็กเกษตรนะครับ เรียนเกษตรมาแล้วก็ต้องมาทำเกษตรนะครับ
ใช่ค่ะ
พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่เราส่งชาวไร่ ดีเด่นเข้าประกวดนะครับ
ตัดอ้อย ข้อตาที่มีตาสวยๆ ถ้าเราวางหงายเลย อ้อยก็จะขึ้นตรงนะครับ
น่าจะไม่ถึงครึ่งวันก็น่าจะเสร็จแล้วครับวันนี้
ไปเจาะเนี่ยให้รูใหญ่หน่อย
ตรงนี้เป็นพื้นที่เป็นไร่บริษัท แล้วก็วันนี้เราจะมาปลูกอ้อยกันนะครับ พอดีเราได้พันธุ์อ้อยนะเป็นอ้อยพันธุ์ใหม่ที่ทางสอน.จังหวัดกาญจนบุรีให้ พันธุ์อ้อยข้อตานะครับ ที่เพาะชำจากข้อตาพันธุ์เป็นพันธุ์ใหม่นะครับ เอามาอนุบาล นะครับเอามาอนุบาลแล้วก็ ตอนนี้ก็น่าจะหลายเดือนแล้วครับ ก็จะเอามาปลูกในแปลงนี้ครับ พันธุ์อ้อยข้อตานะครับ เพาะชำจากข้อตา ไปปลูกอ้อยกันครับ ทีมงานของพวกเรานะครับกำลังปลูกอ้อยกันอยู่ช่วยกันปลูกวันนี้ เนี่ยครับเวลาปลูกเนี่ยเราก็จะหยิบขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาใส่ลงไปในดิน เนี่ยหยิบขึ้นมาง่ายมาก เพราะมันเป็นแกลบกับ ขี้เถ้าดำ เขาใช้ ความถี่ความห่างเท่าไหร่ครับพี่นนท์
60 เซนประมาณ60 เซนพี่
ประมาณ60 เซนนะ เครื่องมือเราก็ใช้ อุปกรณ์ธรรมชาติ เราไม่มีเครื่องมือนะครับเราก็เลยต้องใช้มือและตีนนี่แหละ พี่จันเคยปลูกไหมแบบนี้
ไม่เคยปลูกค่ะแต่ปลูกร่องคู่ไปแล้วเนี่ยปลูกอ้อยร่องคู่ค่ะไปสองร่องคู่
อ๋อ ไปแบบล่องคู่เลยนะ
อ่าค่ะ
ติดลมไปแล้วหนึ่งคน พ่อใหญ่ อ้อยพันธุ์นี้ยังดียังไงครับ
คาดว่าจะรับรองปีหน้าครับ เราได้มาน้อยก็ต้องขยายพันธุ์ด้วยวิธีการนี้ก่อนครับเดี๋ยวปีหน้าเราไม่แจกให้ชาวไร่
มาถามน้องจุนะครับ
พันธุ์ทองชมพูนุชค่ะ เป็นของสำนักงานอ้อยและน้ำตาลทราย
อ๋อเราได้มาแล้วก็มาเพาะชำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วิธีการปลูกเหมือนอ้อยทั่วไปไหม
ถ้าปกติเราจะใช้ เครื่องปลูกใช่ไหมคะ แต่อันนี้มันเป็นข้อตาเราก็เลยต้อง ขุดปลูกแล้วก็ แต่เว้นระยะ60 เซนค่ะ เพราะว่าตอนที่เราเอามามันยังไม่แตกค่ะ ยังเป็นข้อตาอยู่ยังไม่ได้แตกเป็น
ถนัด
ทิ่มแทงครับ
คุณชอบทิ่มแทงเหรอคะ
ทิ่มแทงไม่ได้ขวานไว้
งานถนัดใช่ไหม
คล่องเลยอ่ะ
นี่ครับเด็กเกษตรม.ขอนแก่นครับ น้องแอน
วันนี้มาปลูก พันธุ์อ้อยค่ะแบบเพาะข้อตานะคะ เราไม่มีเครื่องปลูกเราก็ใช้แบบแมนนวลไปก่อน <laughs> ถ้าสไตล์เนี้ยคล้ายๆกับสมัยเรียนนะคะ
นี่นะครับ ชีวิตเด็กเกษตรนะครับ
<laughs>
เรียนเกษตรมาแล้วก็ต้องมาทำเกษตรนะครับ
ใช่ค่ะ
พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่เราส่งชาวไร่ ดีเด่นเข้าประกวดนะครับ แล้วเสร็จแล้วทางสอนก็เลยมี อ้อยพันธุ์ใหม่นะครับที่ให้มาทดสอบมีการขยายพันธุ์นะฮะ ก็เราก็ได้มาส่วนหนึ่งนะครับเลยเอามาทดสอบในไร่บริษัทของเรา นะฮะซึ่ง ในอนาคตเราก็จะใช้อ้อยพันธุ์นี้นะครับ ส่งเสริมอ้อยพันธุ์ส่งเสริมให้กับชาวไร่ นะครับเพื่อลดการใช้พันธุ์เดิมๆนะครับแต่เราก็ต้องดูก่อนว่ามันจะไปรอดไม่รอดนะฮะ แต่ถ้าดูสภาพจากแปลงแล้วที่เขาปลูกนะครับก็เป็นพันธุ์ที่สวยงามอยู่นะฮะ ลำค่อนข้างใหญ่ นะครับการแตกกอดีนะฮะ
ทำไมต้องมีพันธุ์ใหม่อยู่เสมอๆครับพี่
เพราะอ้อยนะครับมันมีโอกาสที่จะเสื่อมพันธุ์ได้นะฮะดังนั้น ในการใช้พันธุ์อ้อยในแปลงนะควรใช้หลายๆพันธุ์นะฮะอย่าใช้พันธุ์เดียวนะครับเพราะว่าถ้าใช้พันธุ์เดียวเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบ ถ้าพันธุ์นี้มีปัญหาในเรื่องของโรคมันก็จะระบาดทั้งหมด นะครับแต่ถ้าเรามีหลายพันธุ์นะครับมันก็สามารถลดการระบาด ลดความเสียหายได้มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรามีร่องแล้วเนี่ยเราสามารถปลูกทับได้เลยวางแล้วก็กลบได้เลยแต่ว่าฝนมันตกก่อนฮะ มันเลยเกิดปัญหาเราก็ต้องแก้ไขด้วยวิธีการขุดแล้วก็ ฝังลงไป
ครับ
นะครับจริงๆแล้วการปลูกแบบนี้นะครับ ในงานวิชาการเขาจะมีเครื่องปลูก นะใช้หยอดเลยครับแล้วก็เครื่องปลูกเดินไปแล้วก็หยอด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 ตามไปเลยจะสะดวกครับ
ครับ
จะเร็วกว่าแบบนี้แต่เรานี่คือเรามีปริมาณที่น้อย นะเราเลยไม่ได้หาเครื่องปลูกมาเลยใช้แรงงาน น้องๆครับเอามาช่วยกันเพื่อความสามัคคีครับ
ต้องให้มิดแกบไม่มิดแกบตาย เพราะข้อตาเนี่ยข้อดีคือเป็นการคัดพันธุ์นะครับเอาข้อดีๆมาปลูกเลยเพราะว่าถ้าเราปลูกเป็นท่อนเนี่ย เรายังไม่รู้ว่าตาจะดีหรือไม่ดี แต่ถ้าข้อพ่อตาเราเลือกขึ้นได้เลยนะครับเลือกเฉพาะที่ดีๆสวยๆไม่ดีเราก็ไม่เอาเงี้ยเราไม่เอา ปลูกไปก็ไม่ดีเพราะว่า
อ๋ อ
การเลือกเอาเฉพาะต้นสวยๆ แต่ถ้าปลูกเป็นท่อนเลือกเครื่องเราเลือกไม่ได้เราควรคัดสวยๆอย่างเงี้ย นะครับปลูกต้องกบให้มิดแกบนะครับ ถ้าเราวางไว้เฉย นะครับแค่นี้ ความร้อนเผาอ้อยก็จะตายนะครับ ต้องขุดลงไป มานัก 4-5 เซนแล้วก็ ให้อยู่สภาพนี้นะครับ แดดร้อนมันก็จะไม่มีปัญหา ปลูกก็ปลูกระยะประมาณสัก 30-50 เซนครับกำลังสวยครับ
ความห่างของแต่ละร่องล่ะครับ
แล้วร่องนี้1.65 เมตรครับ แต่ระหว่างต้นเนี่ยที่เราจะปลูกเนี่ยคือ50 เซนนะครับ จากงานวิจัยเนี่ย เหมาะที่สุดคือประมาณ50 เซนถึง60 เซนเท่านั้นแหละครับ ที่ดี อ้อยจะแตกกอดีก็ได้แสงเต็มที่ ลำใหญ่นะครับน้อยจริงแต่ลำใหญ่แต่ถ้าปลูกทีเนี่ย อ้อยแตกกอเยอะจริงแต่ลำจะเล็ก ซึ่งเราต้องการอ้อยลำใหญ่เพราะในอนาคตเราใช้รถตัด อะไรใช้ลำเล็กมันก็จะเสียหาย นี่ครับคือ เราเพาะตาเนี่ยเราก็เอา ตัดอ้อย คอตาที่มีตาสวยๆ นะครับ มาวางหงายตาขึ้น พอถ้าเราวางเอาตาลงเนี่ยอ้อยก็จะ กว่าจะช้อนขึ้นมา ถ้าเราวางหงายเลย อ้อยก็จะขึ้นตรงนะครับ เวลาเพาะเนี่ยตาก็จะสวย แล้วก็เปอร์เซ็นต์การงอกก็จะเร็วกว่าเอาตาคว่ำลงนะครับอันนี้คือถือว่าดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะวางน้ำหยดเลยนะครับช่วงแรกๆเนี่ยช่วงประมาณสักใน1 เดือนเนี่ย อ้อยมันอ่อนแอนะครับเอาถ้าฝนไม่ตกเราก็ต้อง ให้น้ำเสริมเลยเพราะรากยังไม่ค่อยออกดีนะครับรากยังไม่ลงดิน เราต้องอย่าให้กระทบแรงเลย
แหม ลงหล่อมนี่น้ำหนักเยอะไม่ลงเลยนะ
นี่นะครับเราไม่มีเครื่องมือในการปลูกนะครับ วันนี้เราก็เลยต้องมา ใช้มือเนี่ยครับปลูกแทนนะครับ ก็ไม่น่าจะเยอะครับน่าจะ 7-8 ร่องเหมือนที่พี่ธาดาพูดไว้ ก็น่าจะได้อยู่ประมาณสัก3 ไร่ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
3 ไร่กว่าๆครับ
เนี่ย
น่าจะไม่ถึงครึ่งวันก็น่าจะเสร็จแล้วครับวันนี้
ไอ้เจาะเนี่ยให้รูใหญ่หน่อย ให้ลงได้เงี้ยมันจะได้เร็ว มันต้องมาโจอีกทีไง
มัน ก้มๆเงยๆนี่เอาเรื่องเหมือนกัน
เนี่ยผมหน้ามืดเลยเนี่ย
ค่อยๆทำไปครับค่อยๆทำไปอย่ารีบ ขวานก็ถนัด หยอดหลุมก็ถนัด
หยอดเนี่ยถนัดมากเลยพี่
<laughs> นี่นะครับก็อันนี้คือเครื่องวัด pH ของดินนะครับ ว่า จะดูว่าดินเนี่ยมีความเป็นกรดเป็นด่างเท่าไหร่ ก็เอาจิ้มไปลงไปในดินอย่างเงี้ยนะครับนี่ถอนมา เอาอย่างนี้เอง ก็จิ้มลงไป อันนี้ค่า pH ของดินอยู่ที่ประมาณ5กว่าๆก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ